สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี นะครับได้ รับแนวทางกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของปู่ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยพ่อใจดีก็สิได้มานำเสนอพี่เสนอน้อง ของแต่เช้าๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าแนวทางลาวพัฒนาก็ออกเมื่อคืนนี้แล้วกับพี่น้องก็มีความสุขกันทั่วหน้า นะครับอยู่ในกลุ่ม นะครับฟันธงตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวออกตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวแท้ๆจริงๆต่องวดกันพี่น้องนะครับเนาะนะครับพี่น้องสร้างความสุขให้พี่ให้น้องแล้วพ่อใจดีก็มีความสุขไปนํพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใจดีก็เลยฟ้าวมาลงให้พี่ให้น้องเพราะว่ามื้ออื่นพ่อใจดีติดภารกิจอัน สำคัญพี่น้องนะครับ ต้องเดินทางไกลพี่น้องนะครับพ่อใจดีย่านบ่มีเวลาย่านมาบ่ทันย่านลงให้พี่ให้น้องบ่ทันพ่อใจดีก็เลยขอความกรุณาจากปู่นะครับจากเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับที่พี่ที่ผู้มีอ่าส่วนรวมอยู่ในช่องให้ฟ้าวส่งแนวทางมานะครับเนาะ พ่อใจดีก็เลยมานำเสนอแต่เช้าพี่น้องนะครับ ตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นพี่น้อง ได้รับมือนี้กันทั่วหน้าพี่น้องนะครับ เพราะว่าอย่างว่าที่มันสิบ่ทัน นะครับ พ่อใจดีสิพาไปเบิ่งแนวทางของปู่ มงคลพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่นะพี่น้องนะเดี๋ยวพ่อใจดีนะครับเขียนวันที่ใส่วันที่สากลมันสิลืม วันที่ วันที่ยี่สิบสี่เด้อ วันที่ยี่สิบสี่มกราได้พี่น้องเด้อนะครับ สองห้านะครับ หกแปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องนะครับก่อนอื่นที่สิไปเบิ่งลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้อง พ่อใจดีก็ขอฝาก กลุ่ม วี ไอ พี ชุดฟันชุดเน้นชุดเด็ดพี่น้องชุดเน้น นะครับ กลุ่ม วี ไอ พี ถ้าผู้ใดต้องการเข้ามาเบิ่งตัวฟันตัวจอตัวเน้นพี่น้องนะครับ ลาวไทยฮานอยพี่น้องนะครับ เข้ามา ไอ ดี ไลน์พี่น้องเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์เด้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ พี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดสามหนึ่ง เก้าสี่พี่น้องนะครับพ่อใจดี Channel พี่น้องนะครับเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามาให้ความอุดหนุนกันพี่น้องอุดหนุนแลกเปลี่ยนกันพี่น้องนะครับเดือนละสองร้อยบาทไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องลาวพัฒนานะครับฝากไว้น้ำแม่กันแล้วกันพี่น้องนะครับผู้ใดอยากเข้ามาทางช่องพ่อใจดีชุดฟันเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องทักไลน์เข้ามาหาพ่อใจดีได้เลยพี่น้องนะครับ เอา ลาวพัฒนาปู่มงคลประธานโทษพี่น้องผิดแล้วเห็นไหม โอ้ยหนอ นะบวก ปู่มงคลก็ได้ <laughs> ประธานโทษประธานโทษพี่น้องนะครับ มันขั้นลบแล้วมันน่าเกลียดนะพี่น้องนะครับ นะครับ ปู่มงคลนะครับ โอ้ยหนอ วิ่งบนล่าง เอา วิ่งบน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างเด้อวิ่งบนล่างของปู่มงคลพี่น้องนะครับ เจ็ด เก้า นี่คือแนวทางของปู่มงคล นะครับ พ่อใจดีก็ลงเขียนไปพ่อใจดีพี่น้องก็เลยบวกปู่มงคลไปซะ คันลบแล้วมันดูบ่ดีพี่น้องมันไม่สวยงามเนาะบ่เป็นหยังดอกนะครับ วิ่งบนล่างเด้อปู่มงคลวิ่งบนล่างพี่น้องเจ็ดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วแต่พี่จะน้องสิพิจารณานะครับ แนวทางมีเข่า มีหลุดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการปู่มงคลจับคู่พี่น้องนะครับปู่มงคลจับคู่นะครับ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นี่คือตัวเจาะเออนี่คือตัวจับคู่นะครับ จับคู่ของปู่มงคลพี่น้อง จับคู่ให้พี่น้อง นะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองเด้อ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด จับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย ของปู่มงคล บวกพ่อใจดี นะครับก็สิบวกย้อนหยังพี่น้องเขียนผิด ก็สิบวกย้อนเขียนผิดพี่น้องเอามันบ่แน่ดอกกันได้กะไรนะครับ ไปเป็นแฟนคลับแฟนช่องปู่มงคลพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอปู่มงคลไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลกันหลายๆพี่น้อง อีก บ่แน่คือกันอาจได้ใช้บริการเพิ่นตลอดไปพี่น้องผลงานเพิ่นตะกอนมากกับสิบงวดติดๆแหละพี่น้องนะครับงวดนี้ก็อยากนะอยากเบาลงในจักหน่อยบ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นตามแก้ตามไขให้พี่น้องนะครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันได้เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าเด้อจับคู่เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลกันแน่กันแล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ